เอ่อ Hello.
Hello. Um, my name is John. I'm twenty-four years old. I'm from South Africa, and today I'm going to sing a song for you.
อ๋อเอ่อ Good morning.
Good morning. How are you?
Yeah, teacher. I'm fine, thank you.
Ah, okay. I'm fine, thanks. Sit down, please.
Yeah, and you? <laughs> And you?
Oh, I'm fine, thank you.
Yes, uh, Thailand and and is I mean, I know it's it's a pain is for the Lachura and Pattaya and uh, and หมอลำฝังเพชร and workpoint and you just get a for
Okay.
Yeah, <laughs> you okay?
<laughs> Very good English.
Yeah, they're good. Yeah, it's Thailand. I want and uh, Mister Sam John Samson. Like and I know from Washington to West. You okay?
No.
Oh no, oh, yeah.
Why you say no?
เอิ่มเพราะว่าเราก็พูดภาษาไทยก็ได้ครับ
อ๋อ พูดไทยได้
<laughs> ได้ครับ
อ๋อ คุณอะไรนะครับ
คุณจอห์นครับ
คุณจอห์น
ครับผม
มาจากประเทศอะไรครับ
แอฟริกาใต้ครับ
จากเมืองไหนคะแอฟริกาใต้
เมืองโจฮันเนสเบิร์กครับผม
โอ้ เมืองดัง น่าไปเที่ยวมากเลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
คุณจอห์นมาเมืองไทยเพื่อมาเวทีนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ ตั้งแต่แรกตั้งใจมาเที่ยวครับผม
อ๋อ มาเที่ยว
ใช่ครับ
แล้วหลง แล้วกลับไม่ได้
ตั้งหมด
ตังค์หมด
ใช่ครับ
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
ก็เลยอยู่ที่นี่
ขับมาหลงเพลงเพื่อจะได้ออกงาน เพื่อจะได้เงิน เพื่อจะได้กลับบ้าน
เฮ้ย จริงป่ะเนี่ยครับ
จริงๆครับ
กี่เดือนแล้วครับที่หลงอยู่เนี่ยครับ
หกปีครับ
โอ้ ไม่ใช่หลงแล้วมั้งเนี่ยชอบแล้วมั้งเนี่ย
ติดใจครับ
ชอบอะไรในเมืองไทยครับผม
อันดับแรกก็คืออาหารกูมีพุงอ่ะไม่ได้ทองนะ
อ๋อ
มีพุง
พุ่ง
ครับ
ชอบอาหารไทย
ใช่ครับ
ชอบอะไรครับ
ต้องเป็นส้มตำปูปลาร้าเท่านั้น
อุ้ย
ที่ทำงานกินทุกวันเลย แล้วมันกินจนแบบแฟนบอกว่าปากเหม็นแล้ว <laughs> ก็เลยแบบ <laughs> เออควรจะกินน้อยลงอะไรอย่างนี้แต่แบบไม่มีไม่มีอาหารไม่มีหลานโปรด ไม่มีอะไรเลยก็มีใครที่ไหนก็กินที่นู่นเลย โอ้โหอาหารอีสานอะกินได้ทุกอย่างอะชอบน้ำตกลาบ ลาบกุ้งเต้น ลาบก้อยอะไรงี้ก็ชอบกินหมดเลยนะชอบไอเนี่ยจิ้มจุ่มอะชอบจิ้มจุ่มมากเลยอะชอบมาก ก็แบบนั่งกินกับเพื่อนก็แบบมันจะสนุกหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วเวทีนี้เป็นเวทีหมอลำ
ครับ
มาผิดเวทีไหมครับ
เออไม่ครับ
ถูกเวที
ถูกเวทมั้ง อันนี้เวทีอะไรครับ
หมอลำ